เอานะครับเกม quarter ที่สี่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วสิงห์บ้านแพ้วเจอกับไลออนอะคาเดมี่นะครับสิงห์บ้านแพ้วในชุดสีฟ้าเจอกับไลออนอะคาเดมี่ในชุดขาวดำเหมือนเดิมนะครับ ถูกโค้ชสั่งมานะครับสิงห์บ้านแพ้วว่าเซตบอลหกนาทีห้ามยิงประตูนะครับเอาละครับเฉลิมโอ้เสียบอลเร็วเกินคืนไปที่พัตเตอร์นะครับ พัตเตอร์ พัตเตอร์มาที่โอโซนนะครับพลิกตรงกลางแล้วเสียบอลนะครับเสียบอลแล้วเฉลิมแบลขึ้นมาได้เซตบอลกันที่ตานะครับ ตาไปที่พัตเตอร์นะครับพัตเตอร์ไปที่ตาครับตาออกไปทางขวา ยังไง ตา ตา โดน จิ้มบอลออกไปนะครับ เป็นบอลของ พัตเตอร์นะครับออกมาที่เจ้าเติ้ล เติ้ลทางซ้ายคืนไปที่พัตเตอร์พัตเตอร์ไปที่ตาตามาที่ปื้มแล้วเสียบอลนะครับเป็นบอลทุ่มของไลออนอาคาเดมี่ ไลออนอะคาเดมี่ไม่รู้จะทุ่มให้ใครครับตอนนี้ทุ่มมาด้านหน้านะครับแล้วเก็บบอลได้อยู่แล้วเสียบอลนะครับ เป็น สิงห์แพ้วสกัดออกไปนะครับเป็นบอลทุ่มของไลออนอะคาเดมี่ทุ่มคืนมาแล้วเตะบอลขึ้นไป บอลออกไปแล้วนะครับ เป็นบอลทุ่มของสิงห์บ้านแพ้วนะครับ ทุ่มโดยตานะครับเรียกเพื่อนเข้าไปครับ แล้วก็ทุ่มสั้นๆให้โอโซนตามาที่เติ้ลนะครับเติ้ลจับบอลยาวแล้วแบงค์ยิงติดนะครับโอโซนเข้าไปปั๊มไม่ได้ ออกบอลสั้นๆให้กับเติ้ลนะครับเติ้ลไปโอโซนโอโซนคืนมาเติ้ลเติ้ลไปพัตเตอร์พัตเตอร์เข้ากลางแล้วเลี้ยงขึ้นมาแล้วแล้วเลี้ยงขึ้นมาส่งไปให้ตา ตา ส่งมาให้โอโซนโอโซนเข้ากลางมาเฉลิมเฉลิมไปพัตเตอร์พัตเตอร์ไปโอโซนโอโซนไปตานะครับ ตาไปพัตเตอร์เลยนะครับพัตเตอร์เก็บบอลไว้ได้พัตเตอร์ออกสั้นๆมาที่ อยู่ที่เฉลิมแล้วนะครับเฉลิมไปโอโซนโอโซนไปตานะครับ ตาเก็บบอลแล้วมาที่พัตเตอร์พัตเตอร์มาที่เติ้ลเติ้ลไปโอโซนโอโซนยาวแล้วโอ้ให้พัตเตอร์ไม่ได้นะครับ พัตเตอร์ พัตเตอร์ดึงดึงดึงแล้วให้เติ้ลนะครับเติ้ลให้โอโซนโอโซนลั่นแล้วนะครับแบงค์ได้บอลให้แล้วยิงแล้ว ตันเซฟไปได้นะครับบอลยังไม่ออกนะครับ แล้วก็ตาจิ้มออกไป
ไอ้คนไม่มีบอลน่ะมันขยับน้อยไปเปล่า
อ่านะครับเป็นบอลของไลออนอะคาเดมี่เอานะครับ ตัดบอลกลับมาได้เร็วครับพัตเตอร์มาที่เติ้ลเติ้ลไปเฉลิมเฉลิมคืนไปพัตเตอร์ พัตเตอร์ ให้เฉลิมเฉลิม first touch แล้ว สามสี่ คนตรงนั้นเจ้าอิดยังไงยังไงไม่ได้ยิงนะครับ อ่าบอลสั้นให้พัตเตอร์พัตเตอร์ให้เฉลิมเฉลิมจะให้เติ้ลนะครับติดคืนไปที่พัตเตอร์เซตบอลกันครับมาที่โอโซนโอโซนไปเจ้าเติ้ลเจ้าเติ้ลไปพัตเตอร์พัตเตอร์ไปตาครับหน้าประตูตัวเองยังไงมาที่โอโซนโอโซนไปพัตเตอร์พัตเตอร์ ไปที่ปื้มนะครับปื้มคืนไปตา ตามาที่โอโซนโอโซนยังไงจะเสียบอลไหมไปที่ปื้มปื้มไปตานะครับตอนนี้เป็น small size กันแล้วนะครับ มอไซค์หน้าประตูตัวเองนะครับมาที่พัตเตอร์ พัตเตอร์ยังไงมาที่โอโซนโอโซนเสียบอลครับเจ้าสไปยังไงสไปคืนหลังมานะครับยิงโดยยัดโอ้ เอานะครับ พัตเตอร์ ออกบอลไม่ให้ตานะครับตาดึงออกไปทางขวาให้กับเจ้าปื้มปั๊มบอลกันแล้วก็เป็นบอลของพัตเตอร์นะครับพัตเตอร์ดึงมาแล้วก็เตะอัดออกหลังไปเลยครับ บอลอยู่ที่พัตเตอร์นะครับพัตเตอร์ พัตเตอร์ยกให้เฉลิมเฉลิมได้บอลแล้วยังไง ลองแล้วส่งมาให้ตาตาดึงกำลังเอาลั่นนะครับ ลั่นนะครับทำบอลออกไป เป็นบอลของ ไลออนอะคาเดมี่ทุ่มยาวๆมาให้เลียวเลียวโอ้โหแล้วหวดกันตรงนั้นครับพัตเตอร์เก็บบอลส่งให้ตานะครับ ตาส่งมาที่พัตเตอร์พัตเตอร์ไปเติ้ลเติ้ลยาวแล้วยังไงยังเอาบอลไปได้เติ้ลยังไปต่อได้แล้วให้โอโซนไม่ถึงนะครับบอลสไปพลิกซีดาน turn แล้วให้ลีโอยิง พัตเตอร์สกัดออกไปได้นะครับ เป็นเอาบอลทุ่มของสิงห์บ้านแพ้วนะครับ จะทุ่มเร็วไม่ได้นะครับแล้วทุ่มกลับหลังให้พัตเตอร์พัตเตอร์บอลลงส่งมาที่ไททันไททัน ไททันดึงแล้วส่งมาให้เติ้ลนะครับเติ้ลยังไงช้าแล้ว บอลยังไม่ออกนะครับอยู่ที่เฉลิมเฉลิมสับขาหลอกไปทางซ้ายซ้ายแล้วไปต่อซ้ายหลุดแล้วใส่ก้อยไปที่ตาตาจับบอลแล้วจิ้มเข้าไปง่ายๆครับเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วไลออนอะคาเดมี่นะครับ กลับไปเซตบอลกันด้านหลังเลยนะครับ อยู่ด้านหลังแล้วยังไงครับเสียบอลให้เฉลิมเฉลิมสิงห์บ้านแพ้วส่งบอลให้ตะไม่ดีนะครับยังเป็นบอลของสิงห์บ้านแพ้วแล้วสกัดกันตรงนั้น บอลหลุดมาด้านขวานะครับเจ้าแบงค์ยังไงเติ้ลไปปั๊มบอลไว้โอโซนออกบอลมาทางขวาไม่ดีนะครับ ไลออนอะคาเดมี่ออกบอลมาสวยเลยครับเจ้าแบงค์โอ้โห first touch ไม่ดีนะครับบอลออกด้านข้างไป ทุ่มเร็วๆให้ไททันครับผู้รักษาประตูส่งให้พัตเตอร์พัตเตอร์ออกมาที่เจ้าเติ้ลเติ้ลไปด้านซ้ายให้เฉลิมไม่ถึงนะครับธันวาสกัดไว้ได้ เฉลิมทุ่มให้เจ้าเติ้ลเติ้ลออกไปที่โอโซนหลุดแล้วยังไงยิงโอ้โหบอลออกไปไกลเลยนะ ครับผู้รักษาประตูไลออนอะคาเดมี่ เซตบอลกันด้านหลังบ้างนะครับ แล้วสกัดไปเจ้าวินปล่อยออกไปนะครับ เจวินเก็บบอลมาทุ่มเองเอาปล่อยปล่อยเพื่อนทุ่มนะครับ ทุ่มมายาวๆเลยโอ้ไม่ถึงบอล เอานะครับ ทุ่มมาตรงกลางแล้วมงปล่อยบอลออกไปเหมือนกันนะครับเป็นเจ้าเติ้ลนะครับสิงห์บ้านแพ้ว สิงห์บ้านแพ้วทุ่มไปข้างหลังให้พัตเตอร์พัตเตอร์ดึงดึงแล้วดึงอีกส่งไปที่ตานะครับเซตบอลกันอีกแล้วหรือเปล่าไปที่ปื้มนะครับปื้มไปข้างหน้าแล้วครับ ต้องการประตูเฉลิมยังไงดึงบอลแล้วโอ้โหสี่ห้าคน ของสิงห์บ้านแพ้วโอ้โห โอ้ไม่ได้อะไรนะครับลูกนี้ เป็นไลออนอะคาเดมี่จะทุ่มเข้ามานะครับทุ่มลอยๆมาให้เจ้าบินนะไม่ถึงโอโซนมงออกยังไม่ออกนะครับแล้วบอมโดนข้างบนนะครับออกนะครับเป็นบอลทุ่มของสิงห์บ้านแพ้ว ตานะครับจะทุ่มเข้ามาครับ แล้วสิงห์บ้านแพ้วจะเปลี่ยนสองตัวเลยนะครับเอาเจ้าฟอสกับเจ้าภูมิลงไปนะ แต่ว่าบอลยัง ไม่ตายนะครับตอนนี้โอโซนคืนที่พัตเตอร์พัตเตอร์พัตเตอร์ยังไงส่งมาที่ไททันนะครับไททัน first touch แล้วมาที่เติ้ลเติ้ลเติ้ล มองภูมิแล้วจ่ายลอดขาไปเจ้าภูมิตัดไปตรงกลางภูมิเข้าขวาขวาแล้วก็ยิงโอ้โหไม่เข้านะครับ เอาพัตเตอร์ออกมากับเฉลิมออกมานะครับ แล้วส่งเจ้าฟอสกับเจ้าภูมิลงไปนะครับแล้วปล่อยบอลออกไปเลยนะครับ เป็นบอลทุ่ม ของสิงห์บ้านแพ้วฟอสทุ่มไปให้โอโซนจับบอลแรกยาวครับแล้วบอลหลุดไปถึงสต็อป บอลออกด้านข้างไปนะครับ เป็นบอลทุ่มของสิงห์บ้านแพ้ว ตานะครับทุ่มมาให้โอโซนพักอกงัดบอลแล้วข้ามหัวกองหลังสไป ไปถึงผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูคว้างบอลออกมานะครับ แล้วยังไงโอโซนตัดได้ โอโซนให้กับเจ้าภูมิเจ้าภูมิยิงโอ้โหที่เดิมเลยครับเหมือน mark จุดไว้ ผู้รักษาประตูของไลออนยกบอลอีกแล้วครับมาข้างหน้าไม่เจอบอลครับยังเก็บบอลไม่ได้เลยนะครับข้างหน้าของไลออนอะคาเดมี่ แล้วยกบอลมาเจ้าภูมิเก็บบอลลงส่งให้เจ้าเติ้ลไม่ดีนะครับ เจ้าเติ้ลยังเอาบอลกลับมาได้แล้วก็ไหลไปให้เจ้าปื้มปื้มคืนมาเจ้าเติ้ลเก็บบอลได้นะครับไลออนอะคาเดมี่บีบมาแล้วยังไงโอ้โหส่งบอลไม่ดีเอาครับแล้วก็ยิงไททันเซฟไว้ได้นะครับบอลอยู่ที่เจ้าฟอสฟอสออกบอลไม่ดีครับตาไปเอาบอลได้บอลยังไม่ออกนะครับ ตาออกบอลให้เจ้าเติ้ลเติ้ลออกมาที่ฟอสฟอสโอ้โหบอลไหลออกไปครับ เป็นบอลทุ่มของไลออนอะคาเดมี่ครับต้องการประตูคืนครับมาที่สต็อปสต็อปปั๊มบอล บอลออกด้านข้างไปนะครับ แล้วเจ้าเติ้ลจะทุ่มยังไม่ทุ่มทุ่มมามงออกไปนะ
กินแดนไปกินแดนไป
กินแดนกินแดนนะเจ้าเติ้ลทุ่มแม่เจ้าภูมิภูมิยังไงครับดึงแล้วรอเพื่อนจะตอกส้นโอ้มันลั่นนะ แล้วไลออนอะคาเดมี่ทุ่มเร็วทันทีครับฟอสโอ้โหยังไม่ออกนะครับแล้วบอลโดงๆโอโซนบังบอลไว้แล้วเป็นบอลของเลโอเลโอไม่ได้บอลครับจะตาหัวทีเดียวตูมเดียวนะครับออกมาเลย แล้วก็ ไลออนอะคาเดมี่นะครับ ทุ่มเร็วเข้ามาครับเจ้าอิดส่งคืนกลับไป ปั๊มบอลกันตรงนั้นครับสไปโอ้แล้วเปื้มยิงเรียบร้อย go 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 ก็ขึ้นนำไปแล้วนะ ลูกที่เท่าไหร่แล้วนะ ลูกที่เท่าไหร่อะสองนะสอง เออสองศูนย์นะครับเออ แล้วก็ ส่งกำลังแล้วก็ยิงนะครับ ยังสูตรยังไม่ติดนะครับ บอลอยู่ที่แดนหลังของสิงห์บ้านแพ้วนะครับส่งมาที่โอโซนจับบอลส่งมาให้เจ้าปื้มปื้มหลุดไปแล้วแล้วข้างหน้าเจ้าภูมิคนเดียวโอ้โห เพื่อนกุมหัวทั้งทีม เป็นบอลของยังไง หลุดหลุดมาฟอร์ดสกัดมาไม่ดีนะครับเจ้าวินเอาบอลไปแล้วปั๊มบอลกันตรงนี้ ออกด้านข้างไปนะครับ ยังสองประตูต่อศูนย์อยู่นะครับสิงห์บ้านแพ้วนำอยู่ แล้วฟอร์ดเตะอัดออกอีกแล้วครับ เป็นบอลทุ่มของสิงห์บ้านแพ้วปล่อยให้ตามาทุ่มนะครับ ตาทุ่มยาวๆมาให้เจ้าภูมิแล้วเอาหัวมงแล้วไปทางซ้ายซ้ายแล้วยังไงสุดเส้นตอกส้นติดขาตัวเอง แล้วไลออนทุ่มมาครับเจ้าเติ้ลตัดได้ เขามา แล้วจิ้มออกไปทีเดียวเลยครับเจ้าฟอสบอกว่าไม่มีใครแล้วครับเหลือแค่นี้ เลโอทุ่มมาเลยสต็อปมานะครับจะภูมิได้บอลคืนไปที่ตา ตา ยังไงครับมาเซตกันที่เติ้ลครับเติ้ลยังไงคืนไปฟอสไหมไม่คืนครับดึงแล้วตันแล้วครับยังไง ถึงเส้นหลังแล้วคุกคิกกันอยู่ตรงนั้นบอลออกไปนะ หมดเวลาการแข่งขันนะครับ ก็เป็นสิงห์บ้านแพ้วชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ ยังไงครับเป็นชุด ยู สิบสอง ต่อเลยหรือเปล่า